ทานศีลสมาธิที่ปกติ ตลอดเวลา ด้วยการทำหยุด นิ่งเฉย ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดทุกอนุเวลาตลอดเวลาเป็นปกติ ได้ผลลัพธ์เป็น ธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ตลอดทุกอนุเวลา ธรรมโลภโกรธหลง สร้างองค์ประกอบ สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตในรูปแบบใดก็ตามถูกเปลี่ยน เป็น ธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีอานุภาพ มากกว่าธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ในนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสถานที่ ที่ออกแบบ ให้ เปลี่ยนธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด จึงเป็นโอกาสอันดี ที่เป็นการมาของเครื่องจักรของพลังงานละเอียด ที่นำมาทำให้เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้ ธรรมโลภโกรธหลง ที่เป็นรูปแบบของโลภของโกรธ ของหลง ที่ไหลเวียนเดินทางในแต่ละท่อฐานธรรมบารมี 30 ทัศนี้ ทำงาน เป็นรูปแบบของก ท ม ข อ ในแต่ละรูปแบบเชื่อมโยงกันทั้งหมด เป็นไปตามการสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการจากธรรมโลภโกรธหลง เมื่อปรากฏโครงสร้างใด ในกทมขอ จะมีโครงสร้างกทมขอ ครบทุกองค์ประกอบ เป็นการทำงาน ทำหน้าที่ทำอาชีพของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวง ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง ให้ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้บางส่วน ถูกใช้ในการเดินทางไหลเวียนของกระแสธรรมโลภโกรธหลง ความเป็นไปชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่ในวังวนของการหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตจึงไม่มีแก่นสาร ไม่มีเวลาของชีวิต ที่เป็นเวลาของตนเอง เป็นเวลาของธรรมโลภโกรธหลง จึงไม่เกิดสมบัติขึ้นกับตนเอง โดยธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงว่ามีสมบัติเกิดขึ้นกับตนเองได้สมบัติเพิ่มขึ้น ซึ่งสมบัติที่ถูกหลอกลวงนั้นเป็นสมบัติที่เกิดจากการดึงดูดของธรรมโลภโกรธหลง ประกอบกันขึ้น หลอกลวงได้กับบางส่วนของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่ไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด ว่าสมบัตินั้น ประกอบขึ้นจากธรรมโลภโกรธหลง ที่นำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาตลอด ไม่ร่มเย็น ไม่สงบไม่หยุดนิ่งเฉย เร่าร้อน เป็นทาสให้ธรรมโลภโกรธหลงทำลายธรรมบารมี30ทัศ ให้เป็นธรรมโลภโกรธหลง ทำลายธาตุเพื่อยึดไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง เพื่อรุกเข้าสู่ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดเวลา การบังคับควบคุม ของธรรมโลภโกรธหลงมาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลุกเข้าหาอยู่ตลอด เพื่อเปลี่ยนให้เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เพื่อยุติธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมกิเลสของธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ดังวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่รับรู้กันในยุคกาขาว ที่เป็นรูปแบบ ของกทมขอ เป็นภัยพิบัติ ขาดแคลนองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ หลอกลวง จากธรรมโลภโกรธหลง ว่ามีองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ครบถ้วน จึงทำให้บางส่วนไม่ แสวงหาไม่รวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงให้รวบรวม ธรรมโลภโกรธหลง รวบรวมธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เกิดเป็นการทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่สงบร่มเย็นไม่เป็นตัวของตัวเอง ถูกใช้งาน ให้เป็นเส้นทางให้กระแสธรรม โลภโกรธหลง ที่รุกเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา ของทุกส่วนทั้งหมดของนิพพานธรรม บารมี 30 ทัศนี้ การล่อลวงเล่ห์เหลี่ยมด้วยโลภโกรธหลง ในยุคกาขาว ควบคุมท่อทานธรรมบารมี 30 ทัศนี้ได้บางส่วน ยังไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์ แกนกลาง ของแต่ละท่อทานธรรมบารมี 30 ทัศนี้ ยังเป็นเส้นทางให้กระแสธรรม บารมี 30 ทัศ นี้ได้ไหลเวียนเป็นปกติ เป็น ตำแหน่ง ที่ศูนย์กลางแต่ละดวงธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามา ในเส้นทางสายกลางในแกนกลางนี้ ให้เปลี่ยนเป็นบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ มีความคืบหน้า ในการเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา วิกฤตจึงเกิดขึ้น กับธรรมโลภโกรธหลงอย่างมาก วิกฤตที่มีมากในนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผล จากวิกฤตที่มีมาก ในธรรมโลภโกรธหลง ที่ถูกเปลี่ยนเป็นบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยิ่งวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตมาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยิ่งสร้างวิกฤตให้กับธรรมโกรธหลงได้มากเพิ่มขึ้น วิกฤตที่ยังมีอยู่ ของธรรมโลภโกรธหลง ใช้ในการปิดบังบิดเบือน ในบางส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ นี้ วิกฤต จึงสามารถ ดำรงอยู่ได้ ซึ่งก็เป็นโอกาส ให้กับ ส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ยังเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รุกเข้าสู่ตำแหน่งที่มีวิกฤต หาโอกาส จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตนี้ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่เจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ได้เพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่อง ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ นี้เชื่อมโยง ถึงกันหมด ควบคุมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ จึงเป็นส่วนที่ทำให้เกิดผลรวมเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เกิดผลรวม ให้นิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ขยายขนาด ขอบเขต กว้างขวางขึ้น จากเดิม ที่ถูกลุกจากธรรมโลภโกรธหลง มีขนาดเล็ก ได้ขยายขนาด เกินครึ่ง จากขนาดที่ลดลงไป จากการลุกของธรรมโลภโกรธหลง ความก้าวหน้า ของการ เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆก้าวหน้าขึ้นตลอดเวลา สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหา ชีวิตเป็นยังอยู่ให้กับธรรมโลภโกรธหลงอย่างมาก โดย ธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยังนิพพาน ธรรมของกิเลสนิพพานธรรมของอัพยากตาธรรมา เพื่อให้เป็นนิพพานธรรม บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติสงครามระหว่างธรรมทั้งหมด ให้นิพพานธรรมใหญ่ ให้นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มั่นคง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เกิดจากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทั้งหมด ที่มีอานุภาพ สร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่าง สมบูรณ์ ตลอดเวลา ทุกขั้นตอน เราจึงต้อง สังเกตให้ละเอียด อยู่ในสภาวะปกติของเราให้ได้อย่างเป็นปกติต่อเนื่องตลอด ไม่ให้ถูกหลอกลวง บิดเบือน จากธรรมโลภโกรธหลง ให้ผิดปกติ ให้ไปอยู่ในสภาวะ เป็นทาส อยู่ในสภาวะถูกหลอกลวง ให้ไปทำงานให้กับธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งไม่ปกติ ของการเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ประคับประคองซึ่งกันและกัน เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ท่านิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างพร้อมเพียงกันทัน ทั้งหมดทุกท่านจงทุกประการ เชิญทำหน้าที่ทำอาชีพทำงานของเรากันต่อจ้า